วันนี้ไม่ต้องอะไรมากมายฮะ กินน้ำพริกอยู่บ้านอู้ดูสีสันเขานะ
จะบอกว่าตัวเนี้ยทีเด็ดมากเห็นคนเขากินกันแล้วเคี้ยวกุ๊บกับกุ๊บกับนี่เธอมาดูใกล้ๆเขาจะใส่เป็นหอมเจียวกับพริกมากรอบๆแบบนี้นะแล้วใส่ในน้ำมันรำข้าวอะกลิ่นหอมมากโบ๊ะหอมเจียวไปแบบนี้เลยจ้า อืม
เสียงคือกรอบมากเนาะ
ใช่ แล้วกินกับไข่แดงหวานๆโบ๊ะไปแบบนี้นะคะ
ดูสีดิ
ไป อืม
มันเผ็ดมันน่าจะเผ็ดแบบนัวๆไหมแม่ไหม
ดีอ่ะชอบ ใช่มันนัวๆกับไข่ที่ไม่สุกอย่างนี้ไง
เออกับน้ำมันรำข้าวที่เขาใส่มาเนาะ
ชอบอ่ะคือชอบความหอมเจียวเขามันกรอบจริงๆนะทุกคนขนาดเขาแช่มาในน้ำมันน่ะ
เออ เออ โอ้โห ยังกับหมูกรอบเนาะ <laughs> เสียงก็กรอบมากเขาสมชื่อจริงๆนะอันนี้กระปุกเท่าไหร่นะแม่
ประมาณ110 บาทเธอ
110 บาทชื่อของพ่อขวัญนะซอสหอมเจียวพริกกรอบในน้ำมันรำข้าวก็คือประมาณนี้กระปุกหนึ่ง
เห็นบางคนอ่ะเขาเอาไปเจียวไปผัดอะไรเงี้ยก็ได้นะ
อือหือเสียง
แล้วมันแซ่บนะเธอ
เออเอาฟังเสียงมา เนี่ยได้ยินปะ